สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เอฟ ซี ก็วันนี้วันที่ หนึ่ง มกราคม ก็จะเดินทางไปแหลมมะขามจากสิเกา มาถึงแหลมมะขามก็ประมาณสัก สามสิบ กว่ากิโล จะจะออกเดินทางไปเจาะไขมันที่ปวดปวดมึนๆอยู่นะครับ ก็เดินเดินทางมาได้สักพักก็ตอนนี้ผมมาอยู่ที่แหลมมะขามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเจอปาเซนนะครับ แกจะเป็นหมอพื้นบ้านนะครับ รักษาคนที่มึนหัวปวด และก็เป็นโรคเกาต์ครับ สามารถมาดูดและก็เจาะกับแกได้นะครับ แกรักษามานานนะครับ แกจะมีเครื่องมือพร้อมนะครับ เอฟ ซี เครื่องมือพร้อมครับ ผมก็มาให้แกเจาะตลอดนะครับ แต่ก่อนเมื่อสักปีที่แล้วก็มาเจาะครับ มาเจาะพอดีมึนมึนหัวครับ ชอบวูบครับ เลยมาเจาะ อ่าที่หัว ใช้โกนโกนโกนแล้วก็เอาเข็มเจาะเจาะก็ดูด เอาไขมันเอาลมออกครับ ท่านผู้ชมก็หาย
แล้วอัลลอฮ์
ตาสว่างเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็ตอนนี้
สู้กันมา
พาพ่อมา
จับรถวันนั้น
เจาะนะครับ ตอนนี้ก็แกแกกำลังขูดเอา
มาสิ
นะ
เส้นผมออก
อืม
บ่ได้นะ
ก่อนนะครับ
นั่นเลยนี่บุระยะเดี๋ยวนี้
อืม
เส้นผมออกแล้วก็ดูดครับ ใช้ตัวดูด ดูดให้
คนเก๋ๆนั่นเราต้อง
ให้เลือดให้เลือดมัน
สักเดือนสักตั้มที่เดือนพอมึงอะไรต่าง
ลมวิ่งมาที่จุดที่เรา
มันเกี่ยวกับเรื่องร่มด้วย
ดูดไว้นะครับ ทิ้งไว้สัก
สาม
สามสิบนาที
ที่ว่าลังที่เนี่ยเรากินน้ำที่มันหันไปเจอนั้น
สักพักก็เอาออกแล้วก็เอาเข็มมาเจาะครับ
ที่ไป ผมมาจากคนทุน
ท่านผู้ชมนะครับ เครื่องมือ
ได้
เครื่องมือของแกมีพร้อมเลยนะครับ
ตั้งที่มันอยู่ที่โรยเก้าล้าน
เข็มแกจะล้าง ล้างแกบางอันก็จะทิ้งเลยนะครับ ถ้าเกิดเราเจาะเสร็จแล้วเราก็ทิ้งนะครับ ทิ้งไว้สักสามสิบนาที เดี๋ยวก็ผมก็เดี๋ยวจะเดินไปที่ริมชายหาดนะครับ
เอ๊ะ เรื่องเดือน
ไปชมบรรยากาศที่แหลมมะขาม
อะไรคือ
โอ้
ว่าวิถีชีวิต
อะไรอยากเที่ยว
ชุมชนครับเขาจะอยู่กันยังไงนะครับ นะครับ ตอนนี้แกก็เจาะอยู่ เอาเข็มเจาะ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 แล้วก็เอา
ไม่ใช่มึนไอ้นู้นลงมึนแต่ว่ามึนบีดนู้
ตัวดูดก็ครอบไว้อีกรอบนะครับ อย่าทิ้งไว้
เออ
มัน
สามสิบนาทีนะครับเอฟซี
พอว่าช่วงอะไรต้องหกเดือนหรือว่าปีนึงด้วย
เป็นเที่ยวกันนะวะเนาะ
บีดมันไอ้ช่วงอะไรมันมันทำ
ดูด
นี่พอว่าเรื่องไอ้ช่วงนี้
ให้ ให้หายเมื่อยได้นะครับ เอฟซี
จะอินกับไอ้ที่มันตั้ง
อืมมันอืมเออ
ซึ่งทำยามั้งซึ่งเขา
แล้วมั่งหรือเปล่า ไหนวะเอาเพิ่งมาตก โอ้น่าเดินไปนะ นี่ครับมาตอนเลยนะ <laughs> กำลังเสร็จแล้วกำลังใส่ผ้าอยู่ อืมไป
นั่งเนี่ยสีดำมันออกข้าวเลย
ให้มึนเลยทีนี้ อืม
ออกนั่นเลย
เดินทางลบเลยครับเดินทางลบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านว่าเส้นกับตีแหลมก้ามครับ พอไก่มึนวัวมึนไรก็มาหาแกได้นะครับพอบ้านปุ๊บก็มาเจาะตลอดนะครับ กับบ้านแหลมก้ามก็อยู่จุดนี้ลงมาทางบ้านอบตโจ้ครับอบตโจ้ ตอนนี้ครับมาเจอบ้านแกนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราขึ้นรถแล้วบ้าน โอเค ครับก็ตอนนี้ได้เดินทางกลับแล้วครับขอบคุณ ก็ตอนนี้เดินทางกลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มาเจออ่านบุญ
อย่างคนไรช่วยไปทำแผลเรานี่กูยังรับเพื่อ
น้องทำบุญขึ้น ปีใหม่เลี้ยงปีใหม่อีกครับวันนี้ครับ เอฟ ซี นี่ พอดีกลับมาจากห้วยยอดแล้วก็มาทำบุญให้กับญาติญาติได้กินกันแกงแพะอีกครับวันนี้โอเคเดี๋ยวมาคอยชมกันนะครับว่า จะอร่อยขนาดไหนนะครับ แกงแพะวันปีใหม่
เออได้
เออ
ได้อยู่อะไรเนี่ยเนาะ
เป็นว่าเปิดนั้นที่บ้านก็อย่างนี้
บ้าน
ไม่ต่อเดี๋ยวก็มึงตักไว้แต่โจ้นะที่ ไม่ตักไปให้ ใหญ่ที่หลุดไว้ได้เองได้หมดเลย
บอกไม่มีกูก้าวรุ่นรุงเร็วพี่เด้อ
ใส่ก้มเหลาเดี๋ยวว่าหลุดด้วย
เออไม่พูดเนี่ยโกงโกงโกงหมดเลย
ใครไม่ต้องก็ไม่เอาเลยว่าใครก็ไม่
นายกูได้แบบมันนี้
โอ้ เนื้อ
ได้ไหม
สดๆเลยเนาะ
รุดมายังเป็นนี่
อ๋อซี่แบบน่าวะ
ไม่โป้เดี๋ยว
ไม่เป็นอ่ะ
นี่ตาตาตาเดี๋ยว
โอ้เรื่องไป ก็ผู้หญิง
เออ
จับไข่ออกเลย ไอ้นั่นไม่ใช่มัน
จักไปเลย
เจ้าตังแม่นเจ้าตัง
เออเอาโป้ไป ไม่โป้เดี๋ยวเอาไปเลยตามันโป้ น้ำมันนะ
นำกันเลย
ได้เลย
เออนำแต่เรียกว่าเขา
เชื่อ อ่ะเร็วพี่เด้อ
ไม่นะมันเองนี่เอออย่างติดโจ๊กไฟอยู่ตรงนี้
ยิบชีวิต ยิบเอาไปถูกมัน เจ้ารบ
จริงเอเร็ว
จงเลยนี่เป็นแกง่ายคนป้าบ้านเราแกง่ายได้ปะนี่
รัดป้อปัดรัดป้อปัดทำไรวันนี้ มาแต่ไหนก็โม่ดี
โยกตีนิ้วไปเรื่อยก็
ถ้าเขาถ้าเขาเองขึ้นได้น้ำไป
อืม
เอ้ มาเองร้อยเลยใหญ่ใหญ่โป่งนี้โป่งเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวมากินข้าวตาตากันเอเต้กินข้าวตาตากันวันนี้
เอามาเดียวมา
มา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 ยกยกยก
ไปเดี๋ยว ไปเลย
มาเดี๋ยวก็ว่าจะตักอีกเลย
เข้าลงมา
น้องไปนู่น
โรยของคือกวางกวางนี่
ด้วยไหม
โรย อืมอืมหนุ่มร้อยปะเนาะ
เอ็มเอ็มก้าวตาตาก็
อืม
ไม่ก็ไม่โจ้แล้วเปลือกก้าวนู่
ไปเลยว่าเออเนื้อน่าไปแล้ว
เอาเอาเอามาเลยกันนะ
มามา ดีว่าเก่งน้ำเนียงเด้อเนี่ย
มันมันแกงออกว่านมากละ
จากให้ในการนั้น
ได้ได้
เอามาบิด
ได้ดู วันนี้ขึ้นวันนี้วันขึ้นปีใหม่อ่ะอะไร น้องตำนุรีแล้วนี่นะวะ ในในปลาดุนเต้นกันอ่ะ โอ้
เนี่ยได้หน้ากูไปแล้ว
อืมโอ้ปลาดุนเต้นดำเมียมเลยเนาะ
เดี๋ยวแล้วชุบกด
อ๋อไปทุกที่
กดช่วยช่วยด้วย
อ๋อ <laughs> ไปทุกที่
อะไรตดเซ็ต
อ๋อมึง โอ้โอ้ย
เดี๋ยวเลยค่ะพอเลยใส่ใส่ใส่ได้
โอ้ย เอาใจใกล้เอาใจละไม่ใกล้
เดี๋ยวพักไม่ได้ที่
เรียบร้อยที่
เอาพักมากิน
หอมร้อยแต่ว่าตัว ใจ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 ปักหลัง
ทีนึงนั่น
นั่นแหละมัน สาวกันเนี่ย
อ๋อปันมีฟันพุงแปะกับนู้นปรุงเลยนู้นกำลังกินกันอยู่นู้น นู้นลูกแตงกันทับกำลังทับกันอยู่
เอาใส่มาใส่ถึงเลย
เอาใจใกล้หลาวดู นี่ มาว่าอ่าไม่กายในตำนานเลยแล้วนะนี่เนาะอ๋อตำนานเลยมาว่ามาจากรุ่นรุ่นรุ่นต่อรุ่นเลย <laughs> ตัวว่าเนาะ อ๋อโอ้ร้อย ร้อยยัน นี่ทุกแล้วเจมุน อ่ะทุกเราเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปเลยเด็ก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 ไปร้านที่นู่นปานู่จัดกันอยู่แล้ว ปานู่จัดอยู่แล้วนี่เลย
เดี๋ยวไปเลย
โอ้
อยากไก่ไปเลยไก่นู่
นี่ นี่ ระบบอันนั้นเป้
อยู่เลยนี่
นี่กินข้าวดาดาได้
เออ
ก็วอมอยู่เลย
ว่อมข้าวดาดา
วอมอยู่นี่
อันนี้เลย รูนี่อันนี้เลยนี่อันนี้ก็ลงไม้แล้วนี่ วาง
ตัวจำนี้หน่อยตัวเลย จำแกเลย
ไม่วางจำใจเลย
เปิดพูดทำไมเป๊ะแต่น้องเก้าเต่าตา
น่าแปลก
ตาเกี่ยวก็กวาง
กูเว้นมายึดเองกันได้เก่ง
เออ
เออ
ไม่เป็นไรเก่ง
จ้าจืดริดมั้งเออ
มันคืออะไร
ไม่เอ่อน้ำน้อยโอ้ยนี่ยังไรแต่ว่า
พวกกินกับข้าวมันมันไม่เค็ม
นั่นปวด
มันมีในร้อยดาว
อืมเออเออเออ
ครับผมมันไม่บ้าน
โป่งไม่ด้วย
ร้อยหน่อโอ้เตะนึ่งเลยพวกเราพวกเราเตะนึ่งเลยโอ้สุดยอดสุดยอดเก่งเป๊ะวันเตะนึ่งเก่งเป๊ะอืม กินเป๊ะกันแล้ว
ไม่บี้เลยไม่
เออไปเอาอะไรไปไหน
เก็บเดี๋ยวเก็บเดี๋ยว
โอ้นั่นนู่น
ต้นนาด้วยนกกาลุย
เออ
اللهم على قراءتنا هذه وثوابا جزيلا وأجرا تعظيما وتقبلها منا بمنك ولسانك قبولا مباركا جميلا واصلة ورحمة منك نازلة على.
แล้วแกงหรือมดนี่ก้าวหรือมดเลยเตียน ฮะดอกจะแผลนั้นแผลหรือมันไม่เปลือ <laughs> กับกับหรือมันไม่เปลือ อ๋อแล้วพี่น้องวันนี้พี่น้องมารวมกัน มุมนี้ตำนุรีนู่นเลยนู่นกับตำนุรีตู้ปลอมเปรียงมาเลยวันนี้ เอ๊ะ <laughs> ได้แล้วตัว นับพี่น้องวันนี้อ้าววัดจ้าวัดจ้าเด้เด้เด้ ไปไปไปแวะกินข้าวก่อนไป อ่ามาแล้วมาแล้วริ แตงไม่ลูกแตงนี่กินลูกแตงนี่เบ้านี่มึงกลัวอะไร
ไอ้บ้าวเลนโต
เล่นเลยว่าเล่นเล่นเล่นดูเนี่ย เอานี่แหละต่อมันบัดวันไปน้องนี่ได้ลบเหลาเลยพ่อพ่อตู้พ่อพ่อพ่อ
มากมากเลยมึง
เออพ่อพ่อพ่อ
เดินนั่นแกงหัวนั่นบอกว่าติดคน
เออที่ปนพ่อ
ไม่รู้ ไปไหนนี่
อ๋อนี่ใส่นี่เลยตู้
ไม่ต้องมา
ไม่ต้องมัดเลยเออโอเคได้ได้ได้ไปเลย ไปแล้วไปแล้ว ใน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  อยู่ในห้องอ่ะหูได้หรอ ผมบอกล่ะเฮ้ยตัวลายไหมหรอ ผมบอกล่าจ้าตัวลายไหมจ้า อ่าตัวลายวันนั้นอยู่ล่างล่างล่างเราตีเราตัวลายนั่น ตัวตัวนี้กันได้เลย
นี่ข้าวเลยข้าวเลย
น้อย
นี่ข้าวเหนียวลาตูนี่
มึงไงเนี่ยมาแล้วเด็ก ไป
ได้จ้า
นี่มึงดิดิ
น้อย
เนี่ย
น้อย
นี่กวักวัก
ข้าวไปไปข้าวไป
ข้าวเลยข้าวเลย
ข้าวไป
นี่นี่นี่ ถ้าใจตูนะ
น้อย
ห้ามจริงเหรอบอกล่าหรอ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้หรอเหรอ อ่ะ
ของเรา
ไม่ใช่
เลยหมู
อ่ะไม่หูน้ำนี่
โอ้ยหมูน้ำเลยเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวดู
เตียนย้อย
ฮะ
หมู
เอานี่เนี่ย
เป็นกระบายโย
อันนี้นี่แต่งเลยเดี๋ยวแต่งเลย
ออกมา
จ้าแต่งเลยจ้า
มาแจ้งไม่แจ้งแต่ว่าถ้าได้ไหมเพื่อนในตั้งไหนเนี่ย
ไม่เดี๋ยวนี้มันจะแต่งก่อนนี่แต่งไอ้ติดไปเลย
เอาจะมาด้วย
เออจะแต่งอะไรจะอยากปล่อยไม้ตัว
เออตาเต็มเลยมาเย็นดิ ไปไม่อ้วนมา
ไม่แต่งไอ้ติดเตะอยู่เลย
เออตา
ไอ้ไอ้รอยมาเลยมาดิมาได้ละคนได้ไหมมาได้ถูกนี่หมายนี่หมายนี่หมาย
เอาเจ้ามาเจ้ามา
ไม่โตไม่ตัวอ้วนมั่วคนโน้มานี่เดียวนะ
นี่มาไปมา
ไอ้ข้าวแต่เดียวนี่
เขาอะไรไปกว้างเลยสิเรียก
หัวหัว
โอ้โหเข้าบ้านครับพี่อืมตัวเต้าตั้มเลย
ไป
ไปไหนไปไหนนี่จะเรียกมา
เลขเบอร์เลข
มามามา โอ้
มันเอา
โอ้ อืม เร็วเนาะ เสร็จจากภารกิจก็มาที่กุโบอีกกับพอดีญาติเสียชีวิตอีกวันนี้มาดูที่มันขุดหลุมกันเดี๋ยวสักพัก ก็ก็ได้ทำการ มาฟังครับเดี๋ยวสักพักก็ได้เดินทางกลับครับเดี๋ยวจะไปงานบุญอีกตอนเย็นแล้วก็ ต่อกันไปที่ เอาผ้าไปให้เขาที่โอ้โห ที่มันที่ไร่ออกอีก เพื่อไปให้กับ ครอบครัว คนที่ประสบอุบัติ อุทกภัยวาตภัยที่น้ำท่วมสามจังหวัดนะครับ โอเคมาชมกันต่อนะครับ ไป ภารกิจแล้วทีมมันก็ได้เดินทางลบเลยครับนี่ เดินทางลบแล้ววันนี้ก็แสดงความเสียใจแล้วนะครับกับ ทีมมันได้จากไปแล้วนะครับโอเคเดินทางลบขุดหลุมเสร็จเรียบร้อยมาเลย นะครับ วันนี้ วันปีใหม่เดิน เดินได้กินนูรี่แล้วปีใหม่แล้ว เดินได้กินนูรี่น้องโตน้อง
จะยากที่นี่ครับ ลาดร่มนี่ก็มัน
ลายังไม่ยับไม่ตึงเลย กินแล้วก็ กินแล้ว
จะไปบ้านบ้านมาแล้ว เลย ไม่อยากกินตักเค็มนู้น
ก็วันนี้ก็เนี่ยมาเชียนมาบ้านวันนี้ป่าก็มาหมอบแล้วนะครับสี่หมอบส่งไปให้กับท่ามจังหวัด ท่ามจังหวัดเดี๋ยวโอ้ปรับมาอย่างดีเลยจันเนาะ
ครับจัดให้เรียบร้อย
จัดเรียบร้อยเลยนะครับ
เอ็นดูพี่น้อง
ตรงไปตามจังหวัดนราธิวาสนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเก็บไว้เดี๋ยวเดี๋ยวนู่น
ไม่ช่วยได้
เออได้ นั่นนะ สิบสี่วันเจียน เดี๋ยวให้ทวิตเมาตัวตัวให้ทวิตแต่เดี๋ยว
ต้องลังก็ถือว่า
อ๋อจังหวะเจ้าหลังก็โอเคแล้วจะเนอะเดี๋ยวก็ให้ให้บุนี้
มากมาย
ถ้าอย่างไอ้นู่นช่วยจะเนอะ
ว่า
ถ้าอย่างโบ้จุดจันเนยงั้น จุดจันเนยจุดจันเนยเสื้อเนยได้ปะนั่น
ไอ้นี่ลังนี้เป็นของผู้หญิงล้วนๆเลยครับผม
อันนั้นนะ อ๋อเออได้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 
ของผู้หญิงล้วนๆเลยซึ่งในนี้เราจะเป็นของเด็กของเด็กเล็ก
อันนั้น เออ
เด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชาย
ได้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 
ของของคนเท้าของ แต่อันนี้นะเป็นของสวยงาม
โอเคจันนะขอบคุณมากๆใจก็เราจะไปร่อนก็ให้ริกีตอบลบอ่าให้รอตอบแทนเนาะ
เออ อัลฮัมดุลิลลาฮิอาลามี
เดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องไปต่อเจ้า
ครับ
เดี๋ยวก็ไปให้ทวิตต่อเดี๋ยวนี้
เออเราก็ขอให้พี่น้องทำอย่างวัดเขาได้รับความสุขคืนความสุขมาเร็วๆเนาะแต่เออปลองคนไทยทุกคนนั่นแหละได้ช่วยกันครับครับขอบคุณมาก
เออ นะโอเค อ่าอ่าครับครับครับขอบคุณมากครับโอเคครับ วันนี้นะครับก็ขอบคุณทางเชียนนะครับโรงเชียนโรงเชียนแล่มใจก็ได้มาตรง มาตรงกล้องนะครับตรงกล้องในวันนี้นะครับนู่นกำลังเดินทางรอบแล้วครับเดินทางรอบ อ่านะกำลังเดินทางรอบแล้วรอบแล่มใจนะครับ โอเคขอบคุณมากๆนะ โอ้เนี่ย ก็ญาติพี่น้องวันนี้เอาป้ามาให้กับเรานะครับเอาป้ามาให้กับเรานี่ครับทางโรงเจียนกันครับนะครับ ก็ได้พอประมาณเดี๋ยวต้องไปให้กับทวิตทวิตเดินทางต่อเช้านะวะ โอเค คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ติมอน <coughs> ติมอนชวนกินนมจีนลาวไรกันโลดไก่ร่นนะครับ โอ้กินนมจีนไว้กินนมจีนบัน ไอ้ลุง ตำนูรี่เซ เซสิบหมาลาวนะครับอ๋ออีกไม่กี่วัน ก็วันนี้ติมอนห้าไม้คืนกันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำนมจีนกินกัน นมจีนกันแล้วก็ผมต้องตอนนี้ก็เดินทางไป อ่าไหลออก ไปไหลออกป่า ก้องไปหมอบไม้ครับไปหมอบไม้ซ้ำจังหวัดเต โดนกระตบเตน้ำท่วมนะครับก็ตั้งเสื้อในชุดชั้นในและก็เสื้อผ้านะครับ เอฟ ซี โอเคกำลังเดินทาง ตอนนี้ขับรถไกลจะถึงกูไปนำสว่างกล้องสิเกาเลยครับ ก็เดี๋ยวจะไปมอบให้กับทางสุวิทย์ ก็ทางสุวิทย์ก็เดินทางไปพรุ่งนี้นะครับไป เท อ่าสามจังหวัดนะครับนราธิวาส ก็พาอยู่ด้านล่างรถนะครับเดี๋ยวก็ไปมอบให้กับสุวิทย์นะครับโอเคนะครับถึงโค้งเลยครับ ไม่นานเลยครับจะถึงเลย โทรรับก็ไม่รับก็มาถึงเทไปเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ กำลังใกล้จะถึงแล้ว โอเคนะครับถึง อบต.สุวิทย์แล้วนะครับ โอเค ไม่รู้อยู่ไหม ตอนนี้ปบ อบต.สุวิทย์เรียบร้อยแล้วนี่กับกูไปนำจะว่าง จัดเจนเลยครับ เดี๋ยวใส่รถกันนู้ไปเลย อืมเตอบต.สุวิทย์เรียบร้อยแล้วนะครับกูไปนำจะว่างนี่ครับจัดเจนเลยคนนี้ เอาวะนี่ครับแหล่นี่ครับ
ครับ
อ่า
นี่ก็ไปไปช่วยพื้นที่มันก่อนซึ่งก็เลยว่าเรา
นั่นเนอะ
เรามาช่วยเรื่อง
เออจ่ายจ่าย
คิดคิดช่วยเรื่องแต่ว่าถ้าเราไม่ลงพื้นที่นี่
จ่าย ไม่รู้
เราไม่รู้กับ
ไม่รู้ไม่รู้
คนคนที่หนังเรียนในก้าวนี่จะไม่รู้
จ่ายไม่รู้จำแบบ
ความความรู้สึก
น่าจำแบบมุมๆไหมนะ
อืมแต่แต่นี่พอเราไปช่วยเต็มเต็มรู้อย่างนี้เลยวะ
นี่ครับ
เขามัดเขามัดถูกสิ่งถูกอย่าง
จ่ายจ่ายจ่ายวิน โอเค
ซึ่งเราช่วยแต่ที่เราช่วยได้
ได้ นี่เพื่อน นี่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 เอาไม่รู้เอาไม้มังไม้เอาทวนเจอเจอจะล่ามเอาไป
เราไปครับ
นะเพื่อนนะ เออทวนทวนเจอเจอจะล่ามน้องๆอ่าโอเคครบ เนี่ยครบอบต.สุวินแล้วจัดเจนเลยครับนำระวังกองที่เขานะครับก็ ช่วยเหลือกันมาตลอดไม่ว่าคนตายหรือ เอ่อเกิดอุบัติเหตุนะครับแกจะตึงก่อนตลอดเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมปิดว่า ครับ ขอบคุณมาก
ได้ได้ นั่นเราไปไหน
รับรับรับแบบนี้ตั้งใจตั้งใจมาให้
เออได้ได้ได้
โอเค ครับ ก็ตอนนี้เดินทางกลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เสร็จภารกิจนะครับวันนี้ ตั้งแต่เช้ามืดนะครับ เอฟ ซี ตั้งแต่เช้ามืดก็พา พ่อไป หาหมอพาพ่อไปตรวจไปดูด ไขมันที่แหลมมะขามก็ กลับมา กลับมาเสร็จเสร็จแล้วก็ หานบุญหานบุญ เสร็จงานบุญ ก็ไปที่กุโบอีกครับก็ญาติ ในในสกุลอีกเสียชีวิตอีกนะครับวันนี้ พอเสียชีวิตไปที่กุโบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดิน ทางกลับบ้านปั๊บไปงานบุญอีกครับวันนี้โอ้โหทั้งวัน พองานบุญงานบุญ ก็มา เอาผ้ามาให้ทีมงานที่ จะไปต่างจังหวัดนะครับให้กับผู้ไปนำสว่างของสุวิทย์เอามาต่อสุวิทย์ เอาเสื้อผ้ามาให้พอดีทีมงานก็ที่บ้านนะครับญาติญาติก็ ผมก็ได้ ทำการโพสต์ก็ ทีมงานก็เอาเสื้อผ้ามาให้จากบางข้างข้าวบ้างก็จาก เอามาให้ก็หลายลัง ก็เอามามอบให้กับสวิตก็ตอนนี้ครับก็เดินทาง กลับเลยครับ เสร็จภารกิจวันนี้ หนึ่งวันครับที่บ้านโอ้โห หลายเรื่องราวครับวันเดียวทำได้หลายอย่างนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชม แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ